เบ็ดเบ็ดบีแค่ฟูดิชั่โลโอเคบีแค่ฟูดิชั่โลวอล์ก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 สลลลลิสลลลลิสลลลลิบีแค่ฟูบีแค่ฟูเด้งเกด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 โอเควอล์ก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 หน้าวอล์กหน้าไม่หวั่นวอล์กวอล์กวอล์กปอบยืดสปินปอบยืดสปินแอนด์วอล์กปอบยืดสปินแอนด์วอล์ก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 อินทรีมอินทรีมอินทรีมวอล์กวอล์กวอล์กเจสซ์วอล์กเจสซ์วอล์กลุกชั่โลลุกชั่โลชั่โลมีไฟฟูทีทูว

กูาเปนมอสเปนมอสเปนมออเกโอเกเหรอแล้สี่สี่สสเปนสเปนคีดบิวสเปนคีดบิวสเปนคีิวคีบิซ้ายคิวคีบิวคินคีบิวคำสวิตคำสีิาสวิตคำสวิตคำสีนาวคำสีนาววิแกนพูดเกตรคำแบ็ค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 ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์คำแบ็คออนไลน์ไปออนไลน์คำแบ็คนาวคำแบ็คนาวคำแบ็ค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 คำมิตคำมิตคำมิคำมิตคำมิดคำมิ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 คำ

So up the hill, so up the hill, up the hill first, up the Be careful, deke. Okay, be careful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 . Hold, hold now, we hold now, we hold, be hold. Hold here, hold here, hold here, hold here. The pet, hold here, the pet. Be careful. Hold, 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 ha, hold. Fake, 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 Wait, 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 wait. Be careful. Wait, hold, hold, hold. Okay, looking look, look, look hold, now be hold, now be hold. Okay, be careful. Okay, be Okay, be careful. be look Okay, be careful. Okay, be careful. Okay, be careful. Okay, be โอเคกูเจ้ากูเจ้ากูคัมแบ็กคัมแบ็กเซาคัมแบ็กเซาล์นสเปซคัมแบ็กเซาล์ในสเปซคัมแบ็กเซาล์นสเปซเซาอินสเปซเซาเซาอัพเดฮิวเซาเดฮิวเซาลเดอฮิวเซาเดฮิวนาเซาดฮิวนาดฮิวนาสเปนหน้าสเปนหนาสเปนบอยไซสเปนกิดวิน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 ไซโอเคสเปนกิดไซส์เดรย์เฮงหน้าเดร์เฮงหอ้าเดแกกกูเดย์โฟกอีท

วันชะโรมีน้อยชะโรมีน้อยชะโรมีน้อยโอเคสปินเอาเด้งเกี๊ยนเอาสปินเอาสปินเอาสปินเอาเดือดกิ้งเด้งเกี๊ยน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 เด้ง ชลนน้อยมีนะชโลนน้อยมีนะโอเคโอเคกูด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 สเปนเอาสเปนเอาเดให้เกียรติไดให้เกียรติสเปนเอาสเปนเอาสเปนเอาเดลุกิ้งเซาลเดลุกิ้งสวิตเดลุกิ้งอีทเดลุกิ้งอีทเดลุกิ้ง

นาเตอร์ยังไม่ออกนาซื่อแยกบอฟหมดแล้ววะลูกหมีข้างหน้าเรากำลังจะเจอเป็นวันวีวันนะถ้าเราเจอข้างหน้าเนี่ยมาฟูซู่มาเวะอหะวันวีวันอันนี้คำนี้โกนี้โกนอีทโกอีทโกอีทโกอีทดิสมีโกอีทโกอีทโกอีทเฟิร์ t อีทเฟิร์ e อีทเฟิร์ a t ีทเฟิร์ t อีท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 อีัอนาสเตอร์สู้กับวันวีวันอยู่นะโอเคโอเคโอเคเซออีทเซออีทเซออีทโอเคกินบอฟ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 สเปสสเปสหนอยสเปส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  สเปนเอาสเปนเอาสเปนเอาไปแค่ฟูลดิงเกตโอเคไปแคู่ลดิงเกตโอเคสเปนสเปนสเปนเปเวทเวทเวทโฮสคีฟอร์ดิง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 เวลเบลดเบลดเดบบอลเลอร์เดบบอลเลอร์สเปนสเปนบอยไซส์สเปนบอยไซส์เดลกิงเนาะเดลกิงเนาะเดลกิงเนาะสเปนเอาสเปนเอาสเปนเสเปนเดลกิงเน่งเกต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 เน ओके सफेद

โอเคสเปซน่าสเปซน่าสเป็น่ากอนอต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 สเปซมอกอนอตกอนอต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 วากิ้งนอตวากิ้งนอตวากิ้งนอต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 วากิ้งนอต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 อีนอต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 อีสเปซน่าสเปซน่าช่าสเปซน่าสเปซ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 สเป l ลุกเด็กเกลุกเด็กเกตลุกเด็กเกเลุกเ

โอเคเนี้ใหม่เนี้ยใหม่คำสวิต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 เฮียเฟิร์ดคมแบ็กคมแบ็กคมแบ็กพันคมแบ็กคมแบ็กคมแบ็กเฮียบคแบ็กเฮียบคแบ็กเฮียบคำสวิตคำสวิตคำสวิตสวิตคำสวิตโกสวิตโก้สวิตโก้สวิตวอล์ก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 สวิตวอล์กวอล์ก w a l k g walking walking สวิตลงเกลงวิตโอ้โหสตารโซ่ทำไมบอกวอล์ดิวอล์ดิวอล์กวอล์กเลยวอล์กสวิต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 วอล์กเลยเด็ก e ด็กเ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 ด i กเ t ็กเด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 ็กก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  ยับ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 ิวิวหิวฮิวิวโเโฮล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 โโอสเปซโอเคเบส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 เอ็นเกจอีชิวงกันหน่อยดิมันไม่พึบอ่ะชิวติงชิวติงชิวติงนอนอน่เบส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 โอโฮลโฮลโฮลโฮเฟิร์สโฮเฟิร์สโเฟิร์โอเคดิซ่มีวิกอเค้เตอร์เดมโอเคอีเดกจวิกอนคเตอร์โอเควปกเกเฮดบัตวกกเฮดบัตเรที้ทูเฮดบัต เฮเดเอเกตเลยนิ่เกตวิกเฮดบาดเดบแทงยาไก่วิกฤตเฮดบาดเวทเวิกวทเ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 วทกฤตเฮทดเด็บวกฤตเฮดบเบวิกฤตเฮดบาดเด็บวิกฤนเฮดบาดเวทเวิเฤตเฮเเดเวเเบาดเด็บวิกฤตเฮดบวดเด็บวิกฤตเฮดบาดเด็บวิกเฮดบาดเด็วตเฮดเ็วกเดบดเดบวตเฮดบดเบวกฤตเฮดบาดเดทบวิกฤทเดบาดเวิกฤตเฮดบดเว็วิกฤตเฮดบาดเด็บวิกฤตเฮดดเด็บวิกฤตเาเด็บวิกฤตเฮดบเด เวทเวทเวทคิวเวติ้งคิวเวติงเสเปนบอยไซสเปนบอยไซเริ่มมาไหลเข้ามาคิวบิวมาหน่อยดิมันเดินเข้ามาแบบดุมๆเลยอะเวทเวคิวเวติ้งคิวเติ้งคิวเวติงสเปนบอยไซสเปนบอยไซแปเขาคือวันแฮนด์อันแฮนด์เมสนะวงขึ้นนั่นน่ะสเปนบอยไซสเปนบอยไซมกระเด็ดบาดเด็มมนกระเฮ็บาดเด็มชิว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 ออชิวอชิอ

ดนอปดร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 อปซรอปซสอปซสเปซสเปซสเปนบอปดรอปดรอปดรอปซบอปดรอปซบอปดบอปดรเปดรอปดสเปซรอปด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 รเปดรอปซรอปดรอปดเอปดรอปดรอปดรเปดราปดรเปดรอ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 าดรอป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 ดิอปดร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 อปดาอปดรอปดรอาดรอมเรอปารอเดรอปดรเปดรอปด กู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 บอยไซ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 บอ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 ยไซบอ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 บอคีบอรลิงีบอลิงีบอลิงีบอลิงสเปซหน่อยสเปซสเปซมอสเปซมอลูสเปซมอานริ สเปซมมสเปซโมดนดนสติกเอร์สเปซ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 โอเคกูสเปซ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 แค่ไปแคูเอสคไปแคบูเบสเบสเปซสเปซเดเฮงเกียรแวโอเคเดเฮสัเกแนวเดเฮงเกียนวเดเฮงเกี่รวเดเฮงเกรวเวสเวสเสคิวบีดิงคิวบี้ดิงเบสเบสเบสเวสเบสโอเคโอเคเบสเเปสแปูเอสเดลูกิงนวเดลกิงนวเดลูกิงแนวลูกชัลโลลูกชลูกชโชโมี สเปเสเปซสเปซเด้เกเาเด้เกตเอาสเปซสเปซคอมเบสดบีลลสฮโร่บีนมอนีมอฮโร่สเปซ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 คอมเบสคอมเวสคอมเสคอมเสคอมเสใครบิดใครบิดด้เกตเด้เกตเด้เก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 เกคอมเวทคอมโเวทคอมโเวทคอมเวคเวทคอมเวทสเปซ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 ไนส์ไนส์ไนส์สเปซมอรสเปซมอสเปซมอิวิวิวสเปซมอสเปซมอสเปซมอลูกลุกลูกชาโลโอเคลูกชารโอลน่ะอ

เวดเวทเเวทเวทเเวผู้เดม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 ผูเดมคำสาวคำสาวคำสาวคำสาเวตเวเวตผู้เดมผู้เดมเวตผู้เดมเวตผู้เดิมเวตผู้เดิมเวตผู้เดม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 เวตผู้เดมเวตผู้เดิมเวตผู้เดมเวตผู้เดมผู้เดมผู้เดมกูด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 ผู้เดมผู้เดิมผู้เดลมลุกเช โอเคครับสวทคำสววกิ้งสวทนวกิ <m any ennes> ้งสวทนวกิ T ้งสวีทวกิ้งสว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 ทสวทวทสวทบอยอินไซ์บอยอินไซ์บอยอินไซ์เดกิ้งนเดเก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 ฟาลเดเกฟาเไลเดเกฟากูกูดฟเนกูดฟเนกูดฟเนกูดฟเดนวอวอีวัน่นใช่วอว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 วอกินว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 วอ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  วันเชาโลมีนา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  กูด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 สเปนหมอสเปนมอสเปนมอสเปนมอคำสวคำสวสเปคำสวสสเปคำสวสสเปคำสวเปสเปาสวสดินิิงนิกิงเกดิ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 เกกูดกูดกูดกูฟิปฟิปอีทฟิปทูอีทฟิปทูนอีทฟิปทูนอีทฟิปทูนอีทฟิปูนอีทฟิปทูนอีทฟิปูนอีทฮิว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 ฮิ เฮยคำนี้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 น้อยแอฟดิวน้อยแอฟดิยิวน้อยแ่ฟดิวน้ยอีดิยวนยอยีอยดิฮวนอยแดิฮิวออฟดิแอพดิวคำ b บ c คำ b a c คำแ a คำนี้คำนี้คำนี้เขาถ่ายเขาถ่ายเขาถ่ายคำนี้คำนี้คำนี้เขาเดินยาวคำ b a c คทำบมเาลช้ามากแหละคนในพันเราดีกีช้ามากเลยเนี่ยตอนฮิวยังไม่มาเลยคือฮิวทูนะฮิวทูเหมือนเดิมเ u n น i n g r เอ่อันเหมือนแบบ อไอ้ผมผมปรับเป็นลวนไปนะเพื่อจะเบสหัว <nenhuma> มันเกียร์ไอ้เวรที่มีวอลกินเนาะปรแกรมดีอยู่เรื่อยวอลกีนเนาะวอลกินวอลกินวิแคฟูลน็อตโอเคเดลูกิ้งน็อตโอเคสเปซสเปซมอสเปซมอเดนเกียร์ซ้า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 ยเดนเกียร์ซ้ากูดิเฟนกูดิเฟนกูดิเฟนสเปซสเปซเนาะสเปซเนาะสเปซเนาะสเปซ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 ลูกชารูลูกชารูลูกชาโลรน็อตมีไฟ โฟทูวันฉลุน okay. oh, ้อยมีเนาะฉลุน้อยมีเนาะมันมีค้ามสามตัวโอเคกูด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 สเปซสเปซสเปซมอสเปซมอคีวินไซส์บอลดิฮิลเลอร์บอลดิฮิลเลอร์กูดกูดกูดสเปซมอสเปซมอซที่มีสเปซมอสเปซสเปซนาสเปซนาสเปซนาสเปซสเปซมอสเปซมอสเปซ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 เดให้เกียร์นาเดให้เกียร์นาเดให้เกียร์นาเฟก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 โอเดเกงจริงเดเฮจริงสเปซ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  สเปนมอจสเปนมอสเปนมอพีสเปสเปสสเปสเปสสเปสสเปนมอลสเปนมอโอเคสเปนมอจสเปนมอลวิเชปุสเปนมอสเปนมอจสเปนมอลูกชาโลลูชาลลูชาลลชาอาขีดกับมีไฟโฟททูวชาโลเขีดกับมีเนาะโอเคไม่ตายย่ไปตายดิเีวิวขีวิวตายไหมเออสวยสวยั สเปนมอสเปนมอดสเปนมอสเปนมอสเปนมอสเปสสเปนบอยไซส์เปนบอยไซส์ีแค mm. yes. so, so, ูู่ดเกตมีแคู่เดงเกตเด้กต้เกตเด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 ้เกตกูดิเฟนกดิเฟนเปนเอาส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 เปสสเปสสเปสสเปสีสเปสปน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 สเปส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 ปนสเปสสเปสเปนสเปสเปนสเอนสปนสวิช กูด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 สเปซมอลสเปซมอลบอยไซด์บอยไซด์บอยไซด์เอ้ヤเขาวิ่งอะเขาวิ่งเสวี่ยสวยเสวยสเปซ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 เดฟเฟกส์เดฟเฟกส์เดฟเฟกส์สเปซมอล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 สเปซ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 เดลูกเี้นเด็กเดกนเด็กเกนเดิฟเกนเดิฟเฟนเอาเดฟเฟนเอาดดฟเฟนเอาเดฟเฟนเอาเดิฟเฟนเปซสเปซสเปซสเอากูเดสเฟนกูเดสเปซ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 ออออออเเมมมมขี้ส ันเขาเลยจะคิดกับมีเนาะกูจับกูจับกูจับสเปนเอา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 สเปนมอสเปนมอสเปนมอยู่เสาเยอะอยู่เสาเยอะสเปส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 เลกิ้ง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 เลงเลงเลกูดิฟเฟนต์กูดิฟเฟนต์กูดิฟเฟน์สเปนมอสเปนมอสเปนมอสเปนมาน o w สเปสน o w สเปสสเปนเอาล่าสเปนเอาล่าสเปนเอาล่าสเปนเอาโอเคเกสเปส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 เปสมัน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 มเบอลเวสมอลเบสบอลเบสมีไฟเสเ กูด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 เอาสเปซเอาสเปซสเปซมอสเปซมอบอยินไซด์บอยอินไซด์คี่บินไซขีบินไซต์ีบินไซตีบีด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 ีีดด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 ีีด